สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ Hvilken dag? Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det den fjortende i femte tjuetjueen. Fjortende i femte tjuetjueen อีกครั้งนะคะ Fjortende i femte tjuetjueen หรือเราจะพูดอีกแบบนึงก็ได้ว่า I dag er det den fjortende mai tjuetjueen. Fjortende mai tjuetjueen อีกครั้งค่ะ Fjortende mai tjuetjueen คำนี้อาจจะพูดยาก Fjortende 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 ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากดูคำอ่านว่า Fjortende เขียนยังไงเป็นภาษาไทยแล้วจะออกเสียงเป็นภาษาไทยลักษณะไหน อาจจะกลับไปดูคลิปของเดือนที่แล้วนะคะ ดูวันที่ สิบสี่ เดือนเมษาวันที่ สิบสี่ เดือนมีนาอย่างเงี้ย ครูเขียนเป็นคำอ่านให้ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคม ครูไม่เขียนเป็นคำอ่านให้ มั่นใจว่าทุกคนคงติดปากคุ้นหูไปบ้างแล้ว ก็เลยล่องแบบนี้นะคะ คิดถึงทุกคนอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ยังไงเราก็อยู่ที่ไหนเราก็เรียนรู้ภาษา norsk ได้ เดี๋ยวครูจะพยายามลงคลิปความรู้ใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ha det!